ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทฮะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะฮะ พระธาตุ ตบฝางนะ จังหวัดเชียงใหม่ พระธาตุตบฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เอาสองพันร้อยนะครับทันตัวหลวงปู่โต๊ะนะสองพันร้อย ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ไม่มีเข็ม ประสกจุดจมูกโด่ง นะจมูกแตะนี่คือเป็นที่บล็อกนะ จมูกโด่ง เอาแปดร้อยนะแปดร้อยพระสวยนะครับ นิ้วคมชัด แปดร้อยบาท เต่าไตรมาสเนื้อนวะโลหะ ไม่ต่อโค้ดนะไม่ต่อโค้ดไตรมาสนวะโลหะไม่ต่อโค้ด เอาแค่แปดร้อยนะฮะแปดร้อยบาท สมเด็จโตนะวัดมะขวิดนะ เอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อย หลวงพ่อพานตะกรุดไขว้นะครับ บล็อกทองคำพันห้านะพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยบาทผิวเดิม พันห้าร้อยบาท เหรียญหันข้างหลวงปู่มหาเจิมนะครับนอนกล่อง สวยๆเลยเอาสองพันเก้านะครับสองพันเก้า สองพันเก้าร้อยบาท ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อเพี้ยนสี่ร้อยบาทนะครับ ท้าวเวสหลวงพ่อเพี้ยนสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อโมปีสองศูนย์นะครับหลวง พ่อกวยพ่อเชื้อปลุกเสก เนื้อทองแดงมันปูนะครับ หลวงพ่อโมปีสองศูนย์เอาสามพันบาทนะสามพันบาท เหรียญ หลวงปู่โต๊ะวัดกำแพงนะฮะเตารีดทันตัวหลวงปู่โต๊ะนะครับ ทันตัวหลวงปู่โต๊ะ เตารีด หลวงปู่โต๊ะวัดกำแพงเตารีดเอาหกร้อยหกร้อย เหรียญกลมหลวงพ่ออี ไม่ใช่หลวงพ่ออุ่นนะครับหลวงพ่ออุ่นเนื้อทองแดงวัดตันกงตอกโคด ปีสี่สาม กลมเล็กเอาห้าร้อยห้าร้อยบาท
ก็ดูอยู่แล้ววัน
จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะฮะจระเข้โคตรเดี่ยวโคตรอุ จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย สวยๆไม่ได้ใช้เลยพันแปดร้อยบาท กรอบรูปหลวงพ่อเกษมนะครับสวยๆ ผิวไม่มีเปิดนะครับ หนึ่งพัน บาท ผิวไม่เปิด หนึ่งพัน บาท ใต้ฮ่องกงพิมพ์เล็กสี่ร้อยบาทกระไรทองกรรมการ สี่ร้อยกระไรทองกรรมการ เหรียญหล่อเนื้อนวะโลหะนะหลวงพ่อเปิ่นสององค์นี่ เอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท สององค์เจ็ดร้อย นางพญาเนื้อดินนะฮะ พิมพ์มีหน้ามีตา หลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะ พันสองร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท พระรอดมหาวันนะ พระรอดมหาวัน พิธีใหญ่นะฮะ เอา เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาทพิธีใหญ่เจ็ดร้อยบาท พ่อท่านกลายนะ พระผง ว่านนะ พ่อท่านกลาย วัดเขาขุนพนม นครศรีธรรมราช นะปีสองห้าหนึ่งห้า มีประสบการณ์ สูงนะครับพ่อท่านกลาย เป็นเนื้อดินผสมว่านนะเนื้อผงผสมว่าน นครศรีธรรมราช วัด เขาขุนพนมนะเอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อดำพิมพ์เล็กนะครับวัดตุยงปีสองสอง ปีสองสอง สององค์ห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาท เตาหลวงปู่หลิว เก้าสิบเอ็ดปีนะอายุเก้าสิบเอ็ดปีสี่ร้อยบาท คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าทรง หน้าตาติดชัด ด้านหลังกดลึกนะเอาแปดร้อย พระรอดหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน เอาห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาท ห้าร้อยพอ พระผงปรมัตถ์นะหลวงพ่อพินะวัดสนมลาว ห้าร้อยบาท สมเด็จ หลังจปรนะครับเนื้อผงธูป นะ หลวงพ่อโอภาสีนะครับปีสองพัน สี่ร้อยแปดสิบนะครับเนื้อผงธูปหลังจปรสมเด็จ เนื้อผงธูป เอาเก้าร้อยพอนะเก้าร้อยบาท หลวงพ่อเกษมนะเป็นสแตมป์หนึ่งองค์ก็เป็นเหรียญ เหรียญยืนนะฮะคู่นี้ห้าร้อยบาท หลวงพ่อเกษมห้าร้อยบาท สมเด็จพิมพ์ไกเซอร์พระครูสุพจน์นะฮะ วัดสุทัศน์ พิมพ์ไกเซอร์พระครูสุพจน์วัดสุทัศน์ เอาแปดร้อยนะฮะแปดร้อยบาท พระครูสุพจน์วัดสุทัศน์แปดร้อย เหรียญพระแก้วสามฤดูนะครับเนื้อทองแดงซีลเดิม ในซองสวยๆหลวงปู่ดูปลุกเสกนะฮะ หกร้อยบาทสามองค์ แล้วก็เหรียญ พระชัยหลังช้างสี่องค์ เอาเจ็ดร้อยนะสี่องค์เจ็ดร้อยบาท พระชัยหลังช้าง แล้วก็ เหรียญพระสังกัจจายนะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม สังกัจจายหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม ห้าร้อยบาทนะห้าร้อยบาท แน่นมากนะ ขอบขอบสตางค์นะ ด้านหลังสังกัจจายหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม ตึกว่าน่าจะเล่นกันอยู่นะห้าร้อยบาทนะ ใครสนใจก็ทักไลน์มานะ ไอ ดี ไลน์ เอ ซี เอ แอล แอล วี อี ที อี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ